นะครับ มาดูวิธีจับคู่นะครับหลักหน่วยได้8ตัวเดียวนะครับตั้งเลข8ไว้2ตัวนะครับ ส่วนหลัก10นะครับผมฟันธงไปที่เลข3กับเลข5นะครับ จับคู่แล้วจะได้2ชุดทุกงวดนะครับ แล้วก็หลักร้อยนะครับผมฟันธงไปที่เลข8ตัวเดียวนะครับไปเด่นไปลอยได้เลยนะครับ838 858นะครับ2หาง2เบอร์ทุกงวดนะครับจับคู่แล้ว838 858นะครับคำนวณวันที่16เมษายนนะครับไปออกงวดต่อไปนะครับ2พฤษภาคมนะครับ งวดประจำวันที่2พฤษภาคมนะครับ2568นะครับกองสลากตักลูกปิงปองออกมานะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ388นะครับมา388นะครับจากที่เราคำนวณได้นะครับ2ชุดนะครับ838นะครับ ชุดที่1นะครับ838นะครับก็คือมาทุกตัวนะครับเพียงแต่ว่าหลักร้อยไปอยู่หลัก10หลัก10มาอยู่หลักน้อยนะครับสลับตำแหน่งกันนะครับกองสลากตักลูกปิงปองออกมานะครับ388นะครับจากที่เราคำนวณได้นะครับ838นะครับซึ่งผมก็ได้ไปหยิบลอตเตอรี่นะครับ38นะครับ หาเลข8ข้างหน้าไม่มีนะครับได้เลข7นะครับ738นะครับ3ใบนะครับ3ใบนะครับ738นะครับ738นะครับผมก็ได้ไปหยิบลอตเตอรี่มานะครับงวดวันที่2พฤษภาคมนะครับแล้วก็88นะครับผมก็ชอบด้วยนะครับก็คือมั่นใจ8น่าจะมา2ตัวนะครับก็คือ88ก็มานะครับผมก็ หลักร้อยไม่เข้าเป้านะครับก็คือมาได้288นะครับก็คือได้เฉพาะ2ตัวข้างหลังนะครับก็คือขึ้นลอตเตอรี่ไม่ได้นะครับอย่างนี้ขึ้นไม่ได้นะครับแต่ก็ ผมก็ได้ไปหยิบตามสูตรนะครับที่ผมคำนวณได้นะครับก็คือมี8จากที่คำนวณได้838นะครับผมไปหยิบลอตเตอรี่มาก็คือได้38กับ88นะครับกับ88นะครับ ก็ ใกล้เคียงแล้วนะครับใกล้แล้วนะครับใกล้รางวัลที่1แล้วนะครับแล้วก็งวดที่แล้วนะครับผมก็ยังหยิบ2ตัวล่างนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะ เสนอนะครับให้ศึกษากันนะครับสูตร2ตัวล่างนะครับ06มาได้ยังไงนะครับดูวิธีคิดหลักร้อยนะครับผมจะย้อนหลังให้ดูสัก 2-3 งวดนะครับเวลามันน้อยนะครับสถิติตรงนี้นะครับ7งวดแล้วนะครับข้อมูลตรงนี้7งวดแล้วยังไม่เคยหลุดนะครับแล้วก็งวดหน้าผมก็มั่นใจเป็นงวดที่8นะครับ มาดูวิธีคิดหลักร้อยเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้วางปีพ.ศ.ทุกครั้งนะครับทำตามที่ผมอธิบายนะครับสามารถศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับ2568นะครับเป็นโค้ดตายตัวเลยนะครับ เลข2ข้างหน้าเราตัดทิ้งนะครับเราจะไม่นำมาใช้คำนวณนะครับเอาเฉพาะ3ตัวข้างหลังนะครับ5 6 8เป็นโค้ดตายตัวนะครับ ทั้งหลักร้อยหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับวางโค้ดตายตัวปีพ.ศ. 2568 ทุกครั้งนะครับแล้วก็ตัวข้างหน้านะครับเลข2นะครับตัดทิ้งเลยนะครับ มาดูนะครับตัวที่จะมาบวกกับเลข8นะครับ เริ่มจากข้างหลังไปนะครับตัวที่จะมาบวกกับเลข8นะครับผมจะใช้ นะครับผมโยงเส้นนะครับอย่างละเอียดนะครับผมจะใช้หลักร้อยกับหลัก10นะครับ3ตัวหน้านะครับครั้งที่2นะครับ100กับ10บวกกันนะครับ9บวก2เป็น11 11ก็คือ1นะครับหลักการคำนวณไม่เอาตัวทดนะครับเวลาบวกได้2หลักเอาเฉพาะตัวข้างหลังนะครับอย่างบวกได้10เอาเฉพาะเลข0เลขข้างหน้าก็คือเลข1เราตัดทิ้งบวกได้12เอาเฉพาะเลข2บวกได้15เอาเฉพาะเลข5นะครับก็คือเลขข้างหน้าเราจะตัดทิ้งทุกครั้งนะครับอย่างนี้9บวก2เป็น11 11ก็คือ1นะครับเลขข้างหน้าก็คือตัดทิ้งนะครับเลข1ข้างหน้าเอาเฉพาะเลขข้างหลังนะครับ ต่อไปตัวที่จะมาบวกกับเลข6นะครับให้ดูที่ตำแหน่งหลัก10 2ตัวล่างนะครับเป็นเลข3ดึงมาวางนะครับ กุญแจสำคัญเลยนะครับตัวแปรสำคัญนะครับเลข3ตัวนี้มาได้ยังไงนะครับเป็นกุญแจสำคัญนะครับก็คือผมใช้หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับผมจะเขียนอธิบายอย่างละเอียดนะครับหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับ3ตัวท้ายนะครับครั้งที่1กับครั้งที่2นะครับ หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับหลักร้อยเป็นเลข4นะครับ ให้ดึงมาบวกกับหลักหน่วยนะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับ2ตำแหน่งนี้บวกกันทุกครั้งเลยนะครับอันนี้คือที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญนะครับ ปักหลักร้อยนะครับประจำหลักร้อยนะครับก็คือใช้2ตำแหน่ง2ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับ4บวก9เป็น13นะครับก็คือ3นะครับก็คือตัวข้างหน้าเลข1เราตัดทิ้งเอาเฉพาะตัวข้างหลัง4บวก9เป็น13ก็คือ3ดึง3มาวางนะครับอันนี้คือที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญนะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับผมอธิบายอย่างละเอียดสามารถศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้สถิติตรงนี้7งวดแล้วยังไม่เคยหลุดนะครับ หลังจากนั้นให้บวกเป็นแนวตั้งนะครับคู่ใครคู่มันเลยนะครับ เป็นแนวตั้งลงมานะครับ3บวก5ได้8นะครับ3บวก6ได้9นะครับ1บวก8ก็จะได้9นะครับ ให้รวมทั้ง3ตัวนะครับ8บวก9เป็น17ก็คือ7นะครับ7บวก9เป็น16ก็คือ6ฟันธงไปที่เลข6ตัวเดียวนะครับปักหลักร้อยของรางวัลที่1ในงวดต่อไปนะครับ มาดูวิธีคิด หลัก10นะครับ เหมือนเดิมนะครับวางปีพ.ศ. 2568เหมือนเดิมนะครับเลข2เราตัดทิ้งเลยนะครับ ตัวที่จะมาบวกกับเลข8นะครับให้ดูที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2หลักหน่วยเป็นเลข9ดึงมาวางนะครับต่อไปตัวที่จะมาบวกกับเลข6นะครับให้ดูที่ตำแหน่งหลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลนะครับดึงมาบวกกับหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ2ตำแหน่งนี้บวกกันทุกครั้งเลยนะครับ3บวก9เป็น12ก็คือ2ดึง2มาวางนะครับ เลข8มาได้ยังไงนะครับเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับ ผมใช้หลักร้อยนะครับร้อยบนก็คือหลักร้อยของรางวัลที่1นะครับหน่วย10ร้อยคือตำแหน่งตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับบวก3แต้มทุกครั้งนะครับ หลักร้อยของรางวัลที่1เป็นเลขอะไรก็ช่างนะครับต้องบวกด้วย3แต้มก่อนทุกครั้งเลยนะครับอันนี้เป็นโค้ดตายตัวนะครับอย่างงวดนี้หลักร้อยเป็นเลข5ก็คือ5บวก3ได้8ดึง8มาวางนะครับอันนี้คือที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญตรงนี้นะครับ บวกเป็นแนวตั้งลงมาเลยนะครับคู่ใครคู่มันนะครับ8บวก5ได้13ก็คือ3 2บวก6ได้8นะครับ9บวก8เป็น17ก็คือ7นะครับ ให้รวมทั้ง3ตัวนะครับ3บวก8ได้11 11ก็คือ1นะครับ1บวก7ก็จะได้8นะครับจะได้เด่นตัวแรกก็คือเลข8นะครับ พอได้เด่นตัวแรกแล้วผมจะให้เพิ่ม2แต้มนะครับ8เพิ่ม2เป็น10 10ก็คือ0นะครับจะได้เด่น2ตัวมาตัวปักหลัก10นะครับก็คือ8กับ0นะครับก็คือหลัก10 2ตัวมาตัวนะครับหลักร้อยตัวเดียวมาตัวเดียวไปเด่นไปลอยได้เลยนะครับส่วนหลัก10ผลลัพธ์ตรงนี้จะได้2ตัวมาตัวนะครับอย่างงวดนี้ก็จะได้8กับ0ปักหลัก10นะครับ มาดูวิธีคิดหลักหน่วยนะครับตัวเดียวมาตัวเดียวไปเด่นไปลอยได้เลยนะครับ วางปีพ.ศ. 2568 เหมือนเดิมนะครับเลข2ตัดทิ้งนะครับตัวที่จะมาบวกกับเลข8นะครับใช้2ตำแหน่งตรงนี้บวกกันเลยนะครับหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1หลัก10นะครับเป็นเลข9ดึงมาบวกกับหลักหน่วยนะครับ3ตัวหน้าครั้งที่2หลักหน่วยนะครับ9บวก7เป็น16ก็คือ6 1 6มาวางนะครับต่อไปตัวที่จะมาบวกกับเลข6นะครับให้ดูที่ตำแหน่งหลัก10 2ตัวล่างเป็นเลข3ดึงมาวางนะครับ เลข9มาได้ยังไงนะครับเป็นกุญแจสำคัญนะครับเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละ ใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละใช้อยู่3ตำแหน่งนะครับ3ตำแหน่งบวกกันได้ผลลัพธ์เอามาวางแค่นั้นเองนะครับอย่างหลักร้อยผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญตรงนี้หลัก10ก็เช่นกันนะครับผมก็เฉลยผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับ หลักหน่วยก็มีที่มาเหมือนกันนะครับมีที่มาแน่นอนนะครับใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละใช้อยู่3ตำแหน่งบวกกันนะครับอย่างงวดนี้ บวกกันแล้วได้9นะครับ บวกเป็นแนวตั้งลงมาเลยนะครับ9บวก5ได้14ก็คือ4นะครับ3บวก6ได้9นะครับ6บวก8ได้14ก็คือ4รวมทั้ง3ตัวนะครับ4บวก9ได้13ก็คือ3 3บวก4ก็จะได้7นะครับฟันธงไปที่เลข7ตัวเดียวปักหลักหน่วยนะครับ มาดูวิธีจับคู่นะครับหลักหน่วยได้7ตัวเดียวนะครับ ตั้งเลข7ไว้2ตัวนะครับ ส่วนหลัก10นะครับฟันธงไปที่เลข8กับเลข0นะครับ8แล้วก็0นะครับแล้วก็หลักร้อยฟันธงตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับฟันธงไปที่เลข6นะครับ วาง6ไว้2ตัวเลยนะครับ จับคู่แล้วจะได้2หาง2เบอร์ทุกงวดนะครับ687 607นะครับ คำนวณวันที่16นะครับมีนาคมไปออกงวดต่อไปวันที่1เมษายนนะครับ687นะครับ1เมษายน2568นะครับกองสลากตักลูกปิงปองออกมานะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ687นะครับมา687นะครับจากสูตรที่เราคำนวณได้นะครับมาในชุดแรกนะครับเข้าตรงๆนะครับ687นะครับ687นะครับเข้าตรงๆเลยนะครับ เอามาดูงวดต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมทำงวดหน้าให้ดูนะครับเตรียมกระดาษปากกาไว้จดเลยนะครับแล้วไปหยิบลอตเตอรี่เผื่อมีโชคมีลาภถูกรางวัลใหญ่ๆกันนะครับ ดวงคนเราไม่แน่นอนนะครับ วันปีพ.ศ. 2568 เหมือนเดิมนะครับเลข2ตัดทิ้งเลยนะครับ ตัวที่จะมาบวกกับเลข8นะครับ ให้ใช้ตำแหน่งหลักร้อยกับหลักสิบนะครับก็คือตำแหน่งเดิมๆนะครับ หลักร้อยกับหลักสิบนะครับ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับอันนี้คือรางวัลที่1นะครับ2ตัวล่างนะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1 3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับแล้วก็3ตัวท้ายครั้งที่1 3ตัวท้ายครั้งที่2ต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับใช้ตำแหน่งเดิมๆนะครับหลักร้อยกับหลักสิบนะครับ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับบวกกันนะครับ7บวก6ได้13ก็คือ3ดึง3มาวางนะครับ อย่างงวดที่ผ่านมานะครับหลักร้อยนะครับ ตัวเลขแต่ละงวดนะครับกองสลากตักลูกปิงปองออกมานะครับจะเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้วนะครับแต่ตำแหน่งที่เราใช้มาคำนวณนะครับเราจะใช้ตำแหน่งเดิมๆนะครับอันนี้คือหลักการคำนวณนะครับ อย่างงวดที่แล้วนะครับตำแหน่งที่จะมาบวกกับเลข8นะครับให้ใช้3ตัวหน้านะครับครั้งที่2หลักร้อยกับหลักสิบนะครับอย่างงวดที่แล้ว9บวก2ได้11 11ก็คือ1ดึง1มาวางนะครับ อย่างงวดนี้ หลักร้อยกับหลักสิบนะครับ7บวก6ได้13ดึง3มาวางนะครับก็คือหลักการคำนวณนะครับเวลาบวกได้2หลักเราจะเอาเฉพาะตัวข้างหลังนะครับตัวข้างหน้าเราตัดทิ้งเลยนะครับบวกได้10ก็คือ0บวกได้11ก็คือ1บวกได้15ก็คือ5บวกได้18ก็คือ8บวกได้19ก็คือ9เลขตัวข้างหน้าเราจะตัดทิ้งทุกครั้งนะครับ7บวก6ได้13ก็คือ3ดึง3มาวางนะครับตำแหน่งต่อไปที่จะมาบวกกับเลข6นะครับให้ใช้ตำแหน่งหลัก10 2ตัวล่างนะครับอย่างงวดที่แล้วเป็นเลข3เหมือนกันนะครับหวยออก3 2นะครับเป็นเลข3ดึง3มาวางนะครับอย่างงวดนี้เป็นเลข3เหมือนกันนะครับหวยออก3 6ดึง3มาวางนะครับใช้หลัก10นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับตำแหน่งตัวสุดท้ายเป็นกุญแจสำคัญนะครับเป็นตัวแปรสำคัญเลข7ตรงนี้มาได้ยังไงนะครับผมใช้หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1บวกด้วยหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับก็คือ2ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับ หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1หลักร้อยเป็นเลข1ดึงมาบวกกับ3ตัวท้ายครั้งที่2หลักหน่วยเป็นเลข6นะครับ1บวก6ก็จะได้7ดึง7ดึง7มาวางนะครับอย่างงวดที่แล้วนะครับหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1เป็นเลข4ดึงมาบวกกับหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2เป็นเลข9นะครับ4บวก9ได้13ก็คือ3ดึง3มาวางนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับใช้ตำแหน่งเดิมนะครับตัวเลขก็จะเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้วนะครับแต่ตำแหน่งที่เราใช้มาคำนวณเราจะใช้ตำแหน่งเดิมๆนะครับอันนี้คือหลักการคำนวณนะครับ หลังจากนั้นให้บวกเป็นแนวตั้งนะครับคู่ใครคู่มันเลยนะครับ7บวก5ได้12ก็คือ2 3บวก6ได้9นะครับ3บวก8ได้11ก็คือ1นะครับรวมทั้ง3ตัวนะครับ2บวก9ได้11 11ก็คือ1 1บวก1ก็จะได้2ฟันธงไปที่เลข2ตัวเดียวปักหลักร้อยของรางวัลที่1ในงวดต่อไปนะครับ มาดูวิธีคิดหลัก10นะครับ วางปีพ.ศ. 2568 เหมือนเดิมนะครับเลข2ตัดทิ้งนะครับตำแหน่งที่จะมาบวกกับเลข8นะครับให้ดูที่ตำแหน่งหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับเป็นเลข6ดึงมาวางนะครับต่อไปใช้2ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับหลัก10 2ตัวล่างดึงมาบวกกับหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับอย่างงวดที่แล้วนะครับวิธีคิดหลัก10นะครับ ตำแหน่งที่จะมาบวกกับเลข8ผมใช้หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2หลักหน่วยอย่างงวดที่แล้วเป็นเลข9ดึง9มาวางนะครับอย่างงวดนี้เป็นเลข6ดึง6มาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลัก10 2ตัวล่างนะครับดึงมาบวกกับหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ3บวก9ได้12ก็คือ2ดึง2มาวางนะครับอย่างงวดนี้3บวก3ก็จะได้6ดึง6มาวางนะครับก็คือใช้ตำแหน่งเดิมๆนะครับ เลข9มาได้ยังไงนะครับเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับก็คือผมใช้หลักร้อยของรางวัลที่1นะครับบวก3แต้มทุกครั้งนะครับ หลักร้อยเป็นเลขอะไรก็ช่างนะครับอย่าลืมบวก3แต้มทุกครั้งนะครับอย่างงวดที่แล้วนะครับวิธีคิดหลัก10หลักร้อยเป็นเลข5บวก3ก็จะได้8นะครับดึง8มาวางนะครับอย่างงวดนี้นะครับหลักร้อยเป็นเลข6 6บวก3ได้9ดึง9มาวางนะครับ บวกเป็นแนวตั้งลงมาเลยนะครับ9บวก5ได้14ก็คือ4นะครับ6บวก6ได้6บวก6ได้12ก็คือ2นะครับแล้วก็6บวก8ได้14ก็คือ4นะครับ รวมทั้ง3ตัว4บวก2นะครับก็จะได้6นะครับ6บวก4นะครับก็จะได้10นะครับ10ก็คือ0นะครับเลข1เราตัดทิ้งเอาเฉพาะตัวข้างหลังนะครับพอได้0นะครับผมจะให้เดินแต้มเพิ่ม2แต้มนะครับ0เพิ่ม2ก็จะได้2นะครับจะได้เด่น2ตัวมาตัวปักหลัก10ก็คือ0กับ2นะครับ2ตัวมาตัวปักหลัก10นะครับ มาดูวิธีคิดหลักหน่วยนะครับ หวังปีพ.ศ. 2568 เหมือนเดิมนะครับเลขหน้าตัดทิ้งนะครับใช้2ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับ3ตัวหน้านะครับครั้งที่1หลัก10ดึงมาบวกกับ3ตัวหน้าครั้งที่2หลักหน่วยนะครับ3บวก0ก็จะได้3ดึง3มาวางนะครับ วิธีคิดหลักหน่วยนะครับอย่างงวดที่แล้วนะครับ2ตำแหน่งนี้นะครับใช้หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1หลัก10นะครับดึงมาบวกกับหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ งวดที่แล้ว9บวก7ได้16ก็คือ6ดึง6มาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลัก10 2ตัวล่างดึงมาวางนะครับอย่างงวดนี้ก็เช่นกันนะครับตำแหน่งที่จะมาบวกกับเลข6ก็คือให้ใช้หลัก10 2ตัวล่างดึงมาวางนะครับเลข2มาได้ยังไงนะครับเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับก็คือผมใช้ จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละใช้อยู่3ตำแหน่งนะครับผมปิดเอาไว้นิดหนึ่งนะครับอย่างหลักร้อยกับหลัก10ผมก็เฉลยให้ดูแล้วผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับสถิติตรงนี้7งวดแล้วยังไม่เคยหลุดนะครับแล้วก็งวดหน้าผมก็มั่นใจเป็นงวดที่8นะครับผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละใช้อยู่3ตำแหน่งบวกกันได้ผลลัพธ์เอามาวางเท่านั้นเองนะครับก็คือผมปิดเอาไว้นิดหนึ่งนะครับจะมีบุคคลบางกลุ่มนะครับเอาข้อมูลตรงนี้ไปซีล็อกก๊อปปี้นะครับ วางตามแผงหนังสือก็คือผมไม่แนะนำนะครับอยากเรียนรู้ที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญตรงนี้นะครับว่ามีที่มาตรงไหนบวกกันนะครับใช้อยู่3ตำแหน่งบวกกันนะครับไม่ยุ่งยากบวกกันแล้วได้ผลลัพธ์เอามาวางแค่นั้นเองนะครับสอบถามข้อมูลกับผมโดยตรงได้นะครับอยากเรียนรู้ที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญปักหลักหน่วยนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับแอดไลน์ได้เลย ID Line นะครับ0837568478นะครับ0837568478นะครับหรือว่าโทรโดยตรงเบอร์นี้แหละ0837568478ยินดีส่งข้อมูลให้กับทุกท่านเลยนะครับที่ทักเข้ามานะครับส่งให้ทางไลน์ทันทีนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ งวดนี้ได้2นะครับบวกเป็นแนวตั้งลงมาเลยนะครับ2บวก5ได้7นะครับ3บวก6ได้9นะครับแล้วก็3บวก8ได้11 11ก็คือ1นะครับ รวมทั้ง3ตัวนะครับ7บวก9ได้16 16ก็คือ6นะครับ6บวก1นะครับก็จะได้7นะครับฟันธงไปที่เลข7ตัวเดียวปักหลักหน่วยนะครับมาดูวิธีจับคู่นะครับ หลักหน่วยนะครับฟันธงไปที่เลข7ตัวเดียว ตั้งเลข7ไว้2ตัวนะครับ ส่วนหลัก10นะครับผมฟันธงไปที่เลข0กับเลข2นะครับ0แล้วก็2นะครับหลักร้อยนะครับตัวเดียวมาตัวเดียวไปเด่นไปลอยได้เลยนะครับฟันธงไปที่เลข2ตัวเดียวนะครับ ตั้งข้างหน้าได้เลยนะครับหลักร้อย2ตัวเดียวนะครับ2หาง2เบอร์ทุกงวดนะครับ207 227นะครับคำนวณวันที่1เมษายนไปออกงวดต่อไป วันที่16เมษายนนะครับกองสลากตักลูกปิงปองออกมานะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ227นะครับ227นะครับ จากสูตรที่เราคำนวณได้นะครับมาในชุดที่2นะครับเข้าตรงๆนะครับ227นะครับจับคู่แล้วจะได้2ชุด2หาง2เบอร์ทุกงวดนะครับก็ไม่เยอะนะครับ เอามาดูงวดที่ผ่านมานะครับ หมาดๆเลยนะครับ 388 มาได้ยังไงนะครับ มาดูวิธีคิดหลักร้อยนะครับวางปีพ.ศ. 2568 นะครับเลข2ตัดทิ้งนะครับตำแหน่งแรกนะครับที่จะมาบวกกับเลข8นะครับใช้ตำแหน่งหลักร้อยกับหลัก10นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ2บวก5ได้7ดึง7มาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลัก10 2ตัวล่างนะครับเป็นเลข8ดึงมาวางนะครับเลข4มาได้ยังไงนะครับก็คือผมใช้หลักร้อยนะครับ3ตัวท้ายครั้งที่1ดึงมาบวกกับหลัก หน่วยนะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับ4บวก0ได้4ดึง4มาวางนะครับอันนี้คือที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญนะครับปักหลักร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้บวกเป็นแนวตั้งลงมานะครับคู่ใครคู่มัน4บวก5ได้9นะครับ8บวก6ได้14ก็คือ4นะครับ7บวก8ได้15ก็คือ5รวมทั้ง3ตัวนะครับ9บวก4ได้13ก็คือ3นะครับ3บวก5ก็จะได้8ฟันธงไปที่เลข8ตัวเดียวปักหลักร้อยนะครับ มาดูวิธีคิด หลัก10นะครับ วางปีพ.ศ. 2568 เหมือนเดิมนะครับใช้ตำแหน่งหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2ดึงมาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลัก10นะครับ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับดึงมาบวกกับหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ8บวก1ได้9ดึง9มาวางนะครับเลข5มาได้ยังไงนะครับก็คือผมใช้หลักร้อยนะครับผมเขียนอธิบายอย่างละเอียดของรางวัลที่1นะครับบวก3แต้มทุกครั้งนะครับ อย่างงวดนี้เป็นเลข2 2บวก3นะครับก็จะได้5นะครับดึง5มาวางนะครับบวกเป็นแนวตั้งนะครับคู่ใครคู่มันนะครับ5บวก5ได้10ก็คือ0 9บวก6ได้15ก็คือ5นะครับ0บวก8ก็จะได้8นะครับรวมทั้ง3ตัวนะครับ0บวก5ได้5บวก8เป็น13ก็คือ3นะครับหลังจากนั้นผมจะให้เพิ่ม2แต้มนะครับ3เพิ่ม2ก็จะได้5นะครับก็จะได้เด่น2ตัวมาตัวปักหลัก10ก็คือ3กับ5นะครับ มาดูวิธีคิดหลักหน่วยนะครับตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับ วางปีพ.ศ. 2568 เหมือนเดิมนะครับตัวที่จะมาบวกกับเลข8นะครับให้ใช้ตำแหน่งหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับดึงมาบวกกับหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ1บวก4ได้5ดึง5มาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลัก10 2ตัวล่างเป็นเลข8ดึงมาวางนะครับเลข6มาได้ยังไงนะครับก็คือผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละใช้อยู่3ตำแหน่งบวกกันได้ผลลัพธ์เอามาวางแค่นั้นเองไม่ยุ่งยากนะครับอย่างงวดนี้ได้6นะครับ6บวก5ได้11ก็คือ1นะครับ8บวก6ได้14ก็คือ4นะครับ5บวก8ได้13ก็คือ3นะครับรวมทั้ง3ตัวนะครับ1บวก4ได้5นะครับ5บวก3ได้8นะครับฟันธงไปที่เลข8ตัวเดียวปักหลักหน่วยนะครับ มาดูวิธีจับคู่นะครับหลักหน่วยได้8ตัวเดียวนะครับตั้งเลข8ไว้2ตัวนะครับ ส่วนหลัก10นะครับผมฟันธงไปที่เลข3กับเลข5นะครับ จับคู่แล้วจะได้2ชุดทุกงวดนะครับ แล้วก็หลักร้อยนะครับผมฟันธงไปที่เลข8ตัวเดียวนะครับไปเด่นไปลอยได้เลยนะครับ838 858นะครับ2หาง2เบอร์ทุกงวดนะครับจับคู่แล้ว838 858นะครับคำนวณวันที่16เมษายนนะครับไปออกงวดต่อไปนะครับ2พฤษภาคมนะครับ งวดประจำวันที่2พฤษภาคมนะครับ2568นะครับกองสลากตักลูกปิงปองออกมานะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ388นะครับมา388นะครับจากที่เราคำนวณได้นะครับ2ชุดนะครับ838นะครับ ชุดที่1นะครับ838นะครับก็คือมาทุกตัวนะครับเพียงแต่ว่าหลักร้อยไปอยู่หลัก10หลัก10มาอยู่หลักน้อยนะครับสลับตำแหน่งกันนะครับกองสลากตักลูกปิงปองออกมานะครับ388นะครับจากที่เราคำนวณได้นะครับ838นะครับซึ่งผมก็ได้ไปหยิบลอตเตอรี่นะครับ38นะครับ หาเลข8ข้างหน้าไม่มีนะครับได้เลข7นะครับ738นะครับ3ใบนะครับ3ใบนะครับ738นะครับ 738นะครับผมก็ได้ไปหยิบลอตเตอรี่มานะครับงวดวันที่2พฤษภาคมนะครับแล้วก็88นะครับผมก็ชอบด้วยนะครับก็คือมั่นใจ8น่าจะมา2ตัวนะครับก็คือ88ก็มานะครับผมก็ หลักร้อยไม่เข้าเป้านะครับก็คือมาได้288นะครับก็คือได้เฉพาะ2ตัวข้างหลังนะครับก็คือขึ้นลอตเตอรี่ไม่ได้นะครับอย่างนี้ขึ้นไม่ได้นะครับแต่ก็ ผมก็ได้ไปหยิบตามสูตรนะครับที่ผมคำนวณได้นะครับก็คือมี8จากที่คำนวณได้838นะครับผมไปหยิบลอตเตอรี่มาก็คือได้38กับ88นะครับกับ88นะครับ ก็ ใกล้เคียงแล้วนะครับใกล้แล้วนะครับใกล้รางวัลที่1แล้วนะครับแล้วก็งวดที่แล้วนะครับผมก็ยังหยิบ2ตัวล่างนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะ เสนอนะครับให้ศึกษากันนะครับสูตร2ตัวล่างนะครับ06มาได้ยังไงนะครับผมก็ได้ไปหยิบลอตเตอรี่มานิดหน่อยนะครับ838นะครับก็คือมาทุกตัวเพียงแต่ว่าหลักร้อยไปอยู่หลักสิบหลักสิบมาอยู่หลักร้อยนะครับก็คือหลักหน่วยยังเดินดีเดินยาวนะครับ อ่ะมาดูงวดหน้าแล้วกันนะครับ ที่ผมฟันธง4ตัวเดียวนะครับ4ตัวเดียว ปักหลักร้อยของรางวัลที่1นะครับงวดวันที่16พฤษภาคมนะครับงวดหน้าจะถึงนี้นะครับ16พฤษภาคม2568นะครับลอย4ตัวเดียวนะครับหยิบลอตเตอรี่ให้ติดเลข4ไว้เลยนะครับภายใน3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับแต่ผมฟันธงเจาะจงไปที่หลักร้อยนะครับก็คือหยิบลอตเตอรี่ให้ติดเลข4ไว้นะครับ มาดูที่มานะครับหวังปีพ.ศ. 2568 เหมือนเดิมนะครับเลข2ตัดทิ้งนะครับ ใช้ตำแหน่งนะครับหลักร้อยกับหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ1บวก1ได้2ดึง2มาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลัก10 2ตัวล่างเป็นเลข0ดึง0มาวางนะครับเลข3มาได้ยังไงนะครับก็คือผมใช้หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1ดึงมาบวกกับหลักหน่วยนะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับ1บวก2ได้3ดึง3มาวางนะครับบวกเป็นแนวตั้งลงมาเลยนะครับ3บวก5ได้8นะครับ0บวก6ได้6นะครับ2บวก8ได้10 10ก็คือ0นะครับ รวมทั้ง3ตัวนะครับ8บวก6ได้14ก็คือ4 4บวก0ก็จะได้4นะครับฟันธงไปที่เลข4ตัวเดียวนะครับงวดประจำวันที่16พฤษภาคมนะครับหลักร้อยของรางวัลที่1นะครับหยิบลอตเตอรี่ให้ติดเลข4เอาไว้เลยนะครับอันนี้ก็คือ ลองพิจารณาดูนะครับเป็นแนวทางนะครับลองพิจารณาดูผมฟันธงไป ที่เลข4ตัวเดียวนะครับ มาดูหลัก10นะครับผมฟันธงได้เลขอะไรนะครับจดเอาไว้เลยนะครับหลักร้อย4ตัวเดียวหลัก10นะครับผมฟันธงไปที่เลข9กับเลข1นะครับจะสังเกตว่าหลัก10เป็นเลขคี่นะครับเลขคี่ทั้ง2ตัวฟันธงไปที่เลข9กับเลข1นะครับ วางปีพ.ศ. 2568 เหมือนเดิมนะครับตัวข้างหน้าเราตัดทิ้งนะครับใช้ตำแหน่งหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับหลักหน่วยเป็นเลข2ดึงมาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลัก10 2ตัวล่างดึงมาบวกกับหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 0บวก2ได้2ดึง2มาวางนะครับเลข6มาได้ยังไงนะครับเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับก็คือผมใช้หลักร้อยของรางวัลที่1นะครับเป็นเลขอะไรก็ช่างนะครับบวก3แต้มทุกครั้งนะครับ อย่างงวดนี้เป็นเลข3นะครับบวก3นะครับ3บวก3ก็จะได้6ดึง6มาวางนะครับบวกเป็นแนวตั้งลงมาเลยนะครับ6บวก5ได้11 11ก็คือ1นะครับ2บวก6ได้8 2บวก8ได้10 10ก็คือ0นะครับให้รวมทั้ง3ตัวนะครับ1บวก8ได้9นะครับ9บวก0ก็จะได้9เพิ่ม2เป็น11 11ก็คือ1นะครับจะได้เด่น2ตัวมาตัวปักหลัก10นะครับมี9มี1นะครับหยิบลอตเตอรี่ให้ติดเลข9กับเลข1เอาไว้นะครับปักหลัก10งวดประจำวันที่16พฤษภาคมนะครับงวดหน้าจะถึงนี้ฟันธงให้ก่อนออกเหมือนเดิมนะครับลองพิจารณาดูนะครับปักหลัก10นะครับ9กับ1นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับผมปิดเอาไว้นิดหนึ่งนะครับเพียงเรารู้ที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญตรงนี้นะครับเลขลับตรงนี้นะครับผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละใช้อยู่3ตำแหน่งบวกกันนะครับได้ผลลัพธ์เอามาวางนะครับไม่ยุ่งยากอย่างหลักร้อยกับหลัก10ผมทำให้ดูแล้วนะครับหลักร้อยผมใช้2ตำแหน่งบวกกันหลัก10ผมใช้1ตำแหน่งบวกโค้ดตายตัวบวกเลข3ทุกครั้งนะครับส่วนหลักหน่วยผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละใช้อยู่3ตำแหน่งนะครับเยอะหน่อยนะครับใช้อยู่3ตำแหน่งบวกกันได้ผลลัพธ์เอามาวางเท่านั้นเองนะครับก็คือผมปิดเอาไว้นิดหนึ่งนะครับก็คือจะมีบุคคลบางกลุ่มเอาข้อมูลตรงนี้ไปซีร็อกซ์ก๊อปปี้นะครับวางตามแผงหนังสือผมไม่แนะนำนะครับอยากเรียนรู้ที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญตรงนี้ทักสอบถามกับผมโดยตรงนะครับตั้งปีพ.ศ. 2568 นะครับ2ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับ2บวก6ได้8ดึง8มาวาง หลัก10 2ตัวล่างดึงมาวางนะครับตัวแปรสำคัญตรงนี้บวกกัน3ตำแหน่งได้เลขอะไรนะครับแล้วบวกแนวตั้งลงมานะครับผลลัพธ์ตรงนี้บวก5ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับแล้วก็0บวก6ได้6 8บวก8ได้16ก็คือ6นะครับรวมทั้ง3ตัวนะครับก็จะได้ผลลัพธ์ตัวเดียวมาตัวเดียวไปเด่นไปลอยได้เลยเลขสวยมากเลยนะครับฟันธงนะครับหลักหน่วยงวด16พฤษภาคม2568นะครับผมฟันธงให้นะครับเลขสวยมากเลยนะครับ เลขสวยมากเลยนะครับ0ถึง9มี10ตัวนะครับแต่เพียงเรารู้ที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญตรงนี้จะเหลือตัวเดียวปักหลักหน่วยนะครับจับคู่แล้วก็จะได้2ชุดเหมือนเดิมนะครับก็คืออยากเรียนรู้ที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญตรงนี้ทักสอบถามกับผมโดยตรงได้นะครับ ID Line 0837568478 นะครับ 0837568478 หรือว่าโทรโดยตรงเบอร์นี้แหละ 0837568478 นะครับ ซึ่งผมก็ได้จับคู่ให้นะครับ หลักหน่วยนะครับ มันจะมี10ตัวนะครับผมก็ได้จับคู่ให้นะครับ อาจจะเยอะหน่อยนะครับ จับคู่3ตัวท้ายวันที่1นะครับงวดประจำวันที่16พฤษภาคม2568นะครับจับคู่แล้วจะได้20ชุดนะครับ หลักหน่วย10ตัวนะครับแต่เพียงเรารู้ที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญนะครับตำแหน่ง ตรงนี้นะครับผมใช้3ตำแหน่งบวกกันได้ผลลัพธ์เอามาวางตรงนี้นะครับแล้วก็บวกแล้วก็รวมแต้มก็จะเหลือตัวเดียวนะครับจาก10ตัวเหลือตัวเดียวนะครับแต่ใน10ตัวนะครับผมจับคู่ให้นะครับก็จะเป็นหัว20ชุดนะครับ จะได้ 490 491 492 493 494 แล้วก็ 495 496 497 498 499 นะครับแล้วก็ 410 411 412 413 414 415 416 417 418 419 นะครับก็คือต้องใช้ทุนเยอะหน่อยนะครับถ้าเล่นทั้งหมดนี้20ชุดนะครับ20ชุดมันก็เยอะหน่อยนะครับแต่บางงวดอาจจะสลับตำแหน่งมันก็เราก็ต้องกลับอีกนะมันจะเยอะหน่อยมันจะเยอะเพิ่มไปอีกนะครับแต่เพียงเรารู้ที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญตรงนี้นะครับผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละใช้อยู่3ตำแหน่งบวกกันได้ผลลัพธ์มาวางนะครับจาก20ชุดมันจะเหลือ2ชุดนะครับจาก20ชุดจะเหลือแค่2ชุดนะครับเพราะหลักร้อยตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับหลักร้อยผมฟันธงไปที่เลข4นะครับ มาผมจะวาง4ทั้งหมดเลยนะครับส่วนหลัก10ผมฟันธงไปที่เลข9นะครับกับเลข1นะครับ อย่าง9จับคู่กับหลักหน่วย10ตัวก็คือ90ถึง99นะครับอย่าง1จับคู่กับหลักหน่วย10ตัวก็คือ10กับจนถึง19นะครับก็คือจะเยอะหน่อยนะครับแต่เพียงเรารู้ที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญตรงนี้จาก20ชุดจะเหลืออยู่2ชุดนะครับก็คือจะกระชับนะครับฟันธงเอาถูกคือถูกผิดคือผิดนะครับ อันนี้คือข้อมูล3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับลองพิจารณาดูนะครับเล่นยังมีหลักการนะครับดีกว่าเราไปสุ่มเล่นนะครับบางคนเล่นเป็นหางว่าวยังผิดเลยนะครับดีกว่าไปขูดต้นไม้ไหว้ต้นโพนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับคอหวยทุกท่านเลยนะครับที่ชอบหลักการคิดหลักการคำนวณหรือว่าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมนำเสนอตรงนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนทุกครั้งนะครับไม่ได้มายุยงหรือว่าส่งเสริมให้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในทางที่ผิดกฎหมายนะครับก็คือสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับซื้อลอตเตอรี่ช่วยรัฐบาลกันนะ